สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้พามาทำต้มจืดหมึกยัดไส้นะครับ นี่เลยส่วนผสมเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับทุกคนว่ามีอะไรนักนะครับ หลักๆเลยวัตถุดิบเราก็จะเป็นหมึกแล้วก็หมูนะครับ นี่เลยเรามาเตรียมเลยนะครับนำหมูนะครับ หมูสับที่เราเตรียมไว้นะครับ นำมาใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็พริกไทยเกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะเตรียมผักนะครับ นิดหน่อยนะครับ เป็นพวกแครอทนะครับ ต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วเราก็จะเอาหมึกนะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นหมึกที่ว่าโอ๊ตลอกหนังออกแล้วนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เอานี่เลย เอาหมูที่เราเตรียมไว้นะ ยัดเข้าไปในตัวหมึกเลยนะครับ ทุกคน ยัดเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะบั้งข้างๆตัวสักสามบั้งนะครับ ยัดเข้าไปให้หมดเลยนะครับ ทุกคน ใช้หมูไม่เยอะนะครับผม ใส่ไปเลย เอาปลายช้อนนะครับผม เอาใส่เข้าไป อันนี้ทำกินเองนะ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาเตรียมน้ำนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย รากผักชี กระเทียมนะครับ แล้วก็รากขึ้นฉ่ายนะครับ เกลือนิดเดียว แล้วก็พริกไทยก้อนคะนอนะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับทุกคน แล้วก็ซอสนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็รอให้น้ำเดือดร้อนๆเลยนะครับ แล้วเราก็เอาหมึกที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปทุกคน หมึกเราก็นี่เลย ยัดไว้แน่นเลยนะครับทุกคน แล้วก็ใส่แครอทลงไปนะครับ แล้วก็มีแตงกวาด้วยนะครับ แตงกวานี่ชอบนะครับ ชอบกิน ใส่ลงไปเลย แล้วก็มะเขือเทศนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยนะครับ ขึ้นฉ่ายนะครับ เนี่ย กลิ่นเริ่มหอมแล้ว พอเราโรยผักลงไป แล้วก็รอให้เขาเดือดอีกนิดนึงเนาะ ชิมรสตามที่เราชอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมนะครับ เตรียมถ้วยนะครับ ตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับทุกคน เนี่ยเราก็จะได้แล้ว หมึกยัดไส้นะครับ น้ำร้อนๆนะครับ ซดน้ำร้อนๆเลยนะคะ โอเคนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามกันมาตลอดนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ดูวิดีโอจนจบนะครับ ขอตัวไปทานหมึกยัดไส้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ